الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى لقد قال تعالى في كتاب مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. ท่านพี่น้อง ที่อีหม่าน และศรัทธามั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอเตือนตัวผมเองและท่านทั้งหลาย ต่อการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในพระมหาอัลกุรอานว่า โอ้ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้น ด้วยการยำเกรงอย่างแท้จริง เราจงพูดในสิ่งที่เป็นสัจจะ และใครก็ตาม ที่เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลนั้น เขาจะได้รับชัยชนะ เขาจะได้รับความสำเร็จ ท่านพี่น้องครับ พวกเราอยู่ในเดือนชะบาน ซึ่งถือว่า อยู่ในช่วงแรกของเดือนชะบาน กับการที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ในวันนี้ ว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ส่งมา สำหรับประชาชาติสุดท้ายนี้ ท่านได้ปฏิบัติ เป็นเยี่ยงอย่าง ท่านได้พูดถึง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเดือนชะบานไว้อย่างไรบ้าง ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ใช้เวลาส่วนใหญ่ของเดือนชะบานนั้น ไปด้วยการถือศีลอด ที่ไม่ได้เป็นศีลอดที่เรียกว่าฟัรดู ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ฉกฉวยโอกาสในค่ำคืนและวันเวลาของเดือนชะบานนั้น เพื่อใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์นั้นให้มากที่สุดด้วยกับการภักดีต่อพระองค์ นอกจากการถือศีลอดแล้วนั้น รอซูลุลลอฮ์ก็ได้ขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย และรอซูลก็ได้อ่านกุรอานทบทวนในชะรุชาบานเช่นกัน ท่านพี่น้องที่รักยิ่งในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ความประเสริฐของเดือนชะบานนั้น เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ ได้เปลี่ยนกิบลัต จากไบบะตุลมุกัดดิส มาสู่ บัยติลลาฮิลฮารอม เพื่อเป็นการให้เกียรติกับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะที่114ว่า กัดนารอตะกัลลุบะวะจฮิกะฟิสสมาอิ ฟะลานุวัลลิยันนะกะกิบละตันตัรฎอฮาฟะวัลลิวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอม แท้จริง เราได้เห็นเจ้านั้น มองไปยัง ฟากฟ้า ด้วยเหตุนี้ เจ้าจงหันหน้า ไปในทิศ ที่ เจ้านั้นพอใจ ฉะนั้นจนผินหน้าของเจ้านั้น ไปยังมัสยิดฮารอม ฉะนั้นในเดือนชะบานนั้น กิบลัต ที่ ชนก่อนหน้านั้นได้ทำอิบาดะห์คือการละหมาดนั้น ได้หันไปที่บัยตุลมุกอดดิส ฉะนั้นในช่วงชีวิตของรอซูลุลลอฮ์ในชารอมฎอนนั้น อัลลอฮ์ก็มีความสั่ง ลงมา เพื่อเป็นการยกย่องให้เกียรติกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือให้หันจากบัยตุลมุกอดดิสนั้น มาที่ มัสยิดุลฮารอม อย่างที่ปฏิบัติกันมาจนทุกวันนี้ ท่านพี่น้องครับ บรรดาอุลามะดีน อุลามะที่ เกี่ยวข้องกับในเรื่องศาสนานั้น พวกท่านเหล่านั้น ได้สำทับว่าเป็นความจำเป็น ในการที่เราจะต้องเตรียมความพร้อม ในการเข้าสู่ชะฮรอมฎอนมุบารัก ด้วยการที่เรานั้น จะต้องภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆไม่เฉพาะการถือศีลอดในเดือนชะบานเท่านั้น แต่ว่า ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอัศฮาบะห์และบรรดาตาบีอีน และกลุ่มชนที่ ดีๆในยุคแรกนั้น พวกเขานั้นมีความชัดเจนในการที่จะขัดเกลาจิตใจ ในการที่จะเตรียมความพร้อม ต่อการภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่ชะรอมฎอนุกะรีมนั้นจะมาถึง พวกเขานั้น ทำให้อีมานของพวกเขานั้น เติมเต็ม มีความเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยให้พวกเขานั้น ได้ปฏิบัติ อิบาดะห์ต่างๆหลากหลาย ในชาติรอมฎอน ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย เราจะเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงประทานให้กับ ประชาชาติสุดท้ายนี้ ด้วยกับการงานที่ดี ด้วยกับช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างมากมาย เราจะเห็นว่า อัชฮุรุลฮุรุม เดือนที่เป็นการต้องห้ามนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามในการที่จะเข็นฆ่าทำสงครามต่อกัน รวมทั้ง เดือนรอญับที่ผ่านมา อัลลอฮฺได้ประทาน คุณความดีให้กับประชาชาติสุดท้าย หรือประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือชาวรอมฎอน โดยการมีการกำหนดการถือศีลอดเป็นฟัรดูในตอนกลางวัน และท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กำหนดให้เป็นสุนัต ในการที่เรานั้น จะยืนขึ้นในยามค่ำคืน เพื่อทำการนมาซ แต่ระหว่าง เดือนรอญับกับเดือนรอมฎอนนั้น จะมีเดือนหนึ่ง ก็คือชารุชาบานที่เราอยู่กันอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นเดือนที่ผู้คนทั้งหลายนั้น ได้ละเลยเพิกเฉย ต่อการภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่มี หะดีษซอฮีห์ ซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและนิซาอี แต่ท่านอุซามะบินซัยดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านได้กล่าวว่า ผมได้พูดกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าฉันนั้น ไม่เห็นท่านนั้นถือศีลอดในเดือนหนึ่งเดือนใดนั้น มากไปกว่าเดือนชะบาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่า เพราะว่า ในเดือนดังกล่าวนั้น ผู้คนทั้งหลายนั้นละเลยเพิกเฉย ซึ่งอยู่ระหว่างเดือนรอญับกับรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่การงานในรอบปีนั้น จะถูกยก ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันมีความต้องการที่จะให้การงานของฉันนั้นถูกยกไปในขณะที่ฉันถือศีลอดอยู่ นี่คือสภาพ การใน เดือนชะบาน ซึ่งรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ให้ความชัดเจนไว้กับ อุมมะห์สุดท้ายนี้ ก็สะท้อนให้เห็นว่าในเดือนของชะบานนั้นมีความดีอยู่มากมาย ยังมีหะดีษอีกมากมายที่ ได้กล่าวถึงความสำคัญของเดือนชะบาน ดังที่มีบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม จากอุมมุลมุมินีน อาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาว่า นางได้กล่าวกับรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ฉันไม่เคยเห็นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย ถือศีลอด ในเดือนใดนั้น อย่างครบสมบูรณ์ อย่างครบถ้วนเว้นแต่รอมฎอนเท่านั้น และฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ถือศีลอด ในเดือนหนึ่งเดือนใดนั้นมากไปกว่าเดือนชะบาน ด้วยเหตุนี้ท่านพี่น้องทั้งหลาย เราจะเห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์ตาบีอีนริดวานัลลอฮุอะลัยฮิมอัจมาอีน พวกเขานั้น ให้ความสำคัญต่อเดือนนี้ คือเดือนชะบาน ให้ความสัมพันธ์ เป็นการจำเพาะ พวกเขารู้ว่ามันเป็นโอกาส ที่ดีเลิศ เขารู้ถึง ความเมตตา ความสำคัญของเดือนชะบาน พวกเขานั้น รีบเร่ง ในการที่จะไป ยึดเอาอัลกุรอานนั้นเป็นเคียงข้างพวกเขา พวกเขาจะอ่านจะศึกษา พวกเขาจะบริจาคทรัพย์สินในเดือนนี้ พวกเขาจะแข่งขันกันในเรื่องของความดี พวกเขานั้น จะเตรียมสภาพหัวใจของพวกเขา เพื่อที่จะ ตอบรับโอกาสอันดีในเดือนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือชะรอมฎอน พวกเขาจะก้าวเข้าสู่รอมฎอนนั้น โดยหัวใจของเขานั้น เต็มปริ่มไปด้วยกับอีหม่าน ลิ้นของเขานั้นจะมีความอ่อนโยนอ่อนไหวต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ประพฤติกรรมของเขานั้น จะห่างไกลหลุดพ้นจากสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลาย พวกเขาจะรู้สึก ถึงอรรถรส ความหอมหวานความสวยงามของการถือศีลอด พวกเขาจะไม่เบียดจากการที่จะทำการงานที่ดี โดยเฉพาะหัวใจของเขานั้น พร้อม ที่จะน้อมรับ หัวใจเขานั้นมีความสงบต่อการที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการตอบรับต่อคุณความดีต่างๆ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า อัลลซีนะอามานู บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนั้น วะตัต มาอินนูกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ หัวใจของพวกเขานั้น สงบนอบน้อม ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ จะพึงรู้ไว้เถิด การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น จะทำให้จิตใจนั้นมีความสงบ ท่านพี่น้องทั้งหลาย การงานในชีวิตของคนเรานั้นเนี่ย เป็นการงานที่ พวกเรานั้นจะต้องตระหนักอยู่เสมอ ว่าการใช้ชีวิตและการงานบนโลกใบนี้นั้น จะต้องนำกลับไปสู่อัลเลาะห์ตะอาลา ด้วยกับการสอบสวน ฉะนั้นถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะในขณะที่ผู้คนนั้นได้ละเลยเพิกเฉย ถ้ารอซูลุลลอฮ์ถึงมีความต้องการปรารถนาที่ จะให้การงานนั้นถูกยกไปสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ เป็นผู้ที่ถือศีลอด เพราะการถือศีลอดนั้น ไม่มีข้อกำหนด ไม่ได้บ่งบอกว่าการข้อกำหนดที่จะได้รับนั้นมากน้อยแค่ไหน เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงจำกัด ไว้เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่จะเป็นผู้ตอบแทนให้กับผู้ถือศีลอด ฉะนั้นการถือศีลอดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนชะบานที่รอซูลุลลอฮ์ได้ปฏิบัติไว้เป็นเยี่ยงอย่าง ซึ่ง อาจจะไม่ใช่เป็นการถือศีลอดฟัรดู แต่ก็เป็นการส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัติกันในเดือนนี้ ท่านพี่น้องทั้งหลาย ถ้ารอซูลุลลอฮ์นั้นได้ขอดุอาอยู่สม่ำเสมอว่าอัลลอฮุมะญะอัล คอยรอุมรินาอาวาคิรฮี โอ้อัลลอฮ์ จงทำให้ บ้านปลายของชีวิต ของข้าพระองค์นั้น ด้วยกับบั้นปลายที่ดี อัลลอฮุมะญะอัลคอยรุอามาลินาควาติมิฮี โอ้อัลลอฮ์ ทรงให้การงานของพวกเราที่สิ้นสุดลงนั้นด้วยกับการงานที่ดี วะคอยรุ อัยยามินายะมาลิกออิก และ วันที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรานั้นคือวันที่ พวกเรานั้นไปพบกับพระองค์ ท่านพี่น้องทั้งหลาย คราวนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง ถ้าจะไม่พูดก็ไม่ได้ เพราะเรานั้นปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งเราจะเห็นว่า ในวันหนึ่งที่เราจะพบกันในเดือนชะบานนั้นเรียกว่านุสุชะบาน มันมีคำถามว่า นุสุชะบานเนี่ย เรา จะมีดูอาเป็นการเฉพาะ การนมาซเป็นการเฉพาะการอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดหรือทำให้ค่ำคืนนั้นมีชีวิตชีวา สิ่งเหล่านี้ ชะรีอะห์ได้กำหนดไหม มีเยี่ยงอย่างมีบทบัญญัติไหม ท่านพี่น้องครับมันมีหะดีษอยู่มากมาย หะดีษที่เป็นหะดีษซอฮีห์ ซึ่งเป็นหะดีษที่สามารถที่จะมาอ้างอิง เราก็รับรองในการอิบาดะห์นั้นๆแต่ก็มีหะดีษอีกมากมายที่เรียกว่าเป็นหะดีษดออีฟหะดีษเมาดูอ หะดีษมุรซัล ซึ่ง หะดีษเหล่านี้เป็นหะดีษที่อ่อนแอขาดสายรายงานซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐาน ยืนหยัดในการที่เราจะทำอิบาดะห์ใดๆได้ ท่านพี่น้องทั้งหลาย หะดีษที่เป็นหะดีษซอฮีห์ หะดีษที่ถูกต้องด้วยสายรายงานนั้นเนี่ย มีอยู่ 2-3 หะดีษ ซึ่งเป็นหะดีษเหล่านี้ จะกล่าวถึงว่า อัลลอฮ์นั้น จะลง มาสู่ มวลมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้เนี่ย ในค่ำคืนของ นิสฟุชาบาน เพื่ออะไร ลิยักฟิรุญะมีอิคอลก เพื่อที่จะอภัยโทษให้กับมนุษย์ทั้งหลาย อิลลาเว้นแต่ ลิมุชริกเอามูชาฮิน เว้นแต่คน ที่ทำชริก อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้ หรือคนที่ มีการเครียดแค้น มีข้อบาดหมาง ไม่ว่าจะในหมู่พี่น้องมุสลิมหรือเครือญาติก็ตาม ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮ์ส่ง ลงมาสู่ฟากฟ้านั้น เพื่อจะอภัยโทษให้กับ มวลมนุษย์ทั้งหลาย ที่ไม่ทำชริก ที่มีไม่คาดแค้น ไม่ตัดสัมพันธ์กับเครือญาติ หะดีษเหล่านี้ ไม่ได้บ่งบอกว่าการอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดที่เราจะจำเพาะ สำหรับนุสซาบาน หรือการที่เราจะต้องมา จัดให้ค่ำคืนของ ชะบานนั้น เป็นค่ำคืนที่มีชีวิตชีวาต่อการอิบาดะห์ เราจะเห็นว่า หะดีษของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยเกี่ยวกับการที่เราจะอภัยให้นั้น ไม่จำเพาะเฉพาะ นุสชาบานเท่านั้น ยังมีหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์นั้น ซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม บอกว่า ตัฟตะฮุอับวาลญันนะยามุลอิสเนนวะยามุลคอมีส ประตูสวงสวรรค์จะถูกเปิดในวันจันทร์และวันพฤหัส ฟะยักฟิรุลลอฮุลิกุลลิอับดินลายุชริกุบิฮิชัยอา ซึ่งอัลลอฮ์นั้น จะอภัยให้บ่าวทุกคน ที่ไม่ตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ อิลลารจุลันกานัตบัยนะฮูวะบัยนะอาคีชะฮนะ เว้นแต่ คนสองคน ระหว่างเขากับพี่น้องของเขานั้น มีข้อบาดหมาง มีการทะเลาะวิวาท ฟะยะกูลุ อุนซุรูฮาซัยฮัตตายัสตละฮะ อัลลอฮ์ได้ตรัส กับมลาอิกะฮ์ทั้งหลายว่าพวกเจ้า จงมองไปที่ชายสองคนเนี่ย เขาได้คลี่คลายแก้ไขหรือยัง ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายหะดีษที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์ทั้งหลายเนี่ย ไม่มีหะดีษใด ที่ บ่งบอก หรือนำมาเป็นหลักฐานได้ว่ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาอัศฮาบรอซูล วะอะห์ลัสศอลิฮ์ทั้งหลายนั้น เขาได้จำกัดว่านุสุซาบานนั้น จะต้องสร้างบรรยากาศให้มีชีวิตชีวา จะต้องทำอิบาดะห์อิบาดะห์หนึ่งจำเพาะ ทีนี้เราจะเห็นว่า อุลามะ ในศตวรรษสุดท้ายเช่นอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกว่าอัมมาไลละตุนนุสมินัชชาบาน ส่วนค่ำคืนของนุสุซาบานนั้น มีความประเสริฐ บรรดาสลัฟ ทั้งหลายนั้น พวกเขานมาซขอดุอากัน แต่ว่าท่านบอกว่าไง อัลอิสติมาฟิฮาลิอายาฮิฮาฟิลมาซาญิดบิดอะ แต่การที่จะต้องมารวมตัวกันเนี่ยเพื่อจะให้ค่ำคืนนั้นมีชีวิตชีวาในมัสยิดนั้นเป็นบิดอะห์ ท่านพูดไว้อย่างนี้ ท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมุลลอฮ์ท่านบอกว่า บัลลักนะอันนัดดุอา ยุสตะญาบุ ตามที่ท่านได้รับรู้มานั้นการดูอานั้น ที่ถูกตอบรับนั้น ในค่ำคืนของวันพฤหัสในค่ำคืนของยุมอะห์ หรืออีดทั้งสอง หรือช่วงแรกของรอญับและนิสฟุซาบาน ฉะนั้นความประเสริฐของนิสฟุซาบานนั้น การทำการอิบาดะห์ นั้นเนี่ย ในส่วนของบุคคลนั้นท่านปฏิบัติได้ ท่านขอดุอาได้ ท่านขอให้หลุดพ้นจากการชริก ท่านขอดุอาจากอัลลอฮ์และก็ไปแก้ไขในสิ่งที่เป็นข้อบาดหมางระหว่างบุคคลนั้นควรจะทำอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่เรามากำหนด ว่าค่ำคืนนี้จะต้องมาปฏิบัติโดยเฉพาะ และก็เป็นข้อบังคับที่ เกิดขึ้นในสังคมนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะการอิบาดะห์ไม่ว่าการถือศีลอด ก็ตาม การอิบาดะห์ใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริม เป็นสิ่งที่เป็น สุนนะตเป็นมุสตะฮับ แต่การที่เรามาจำกัดว่าในทุกๆปีเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องปฏิบัติ ขาดไม่ได้ นี่เป็นสิ่งที่ บทบัญญัติของศาสนานั้นไม่ได้กำหนด แต่สิ่งที่รอซูลุลลอฮ์อัศฮาบรอซูลได้ปฏิบัตินั้น ก็คือ เราทุกคนนั้นจะต้องพยายาม ในการที่จะเตรียมตัวเองเพื่อเข้าสู่รอมฎอน โดยการถือศีลอดให้ได้มากที่สุด ในการที่เราจะปฏิบัติความดีต่างๆอันนี้เป็นสุนนะห์ที่เราสามารถจะปฏิบัติได้ นะโดยที่ เรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าต้องมา เป็นกฎเกณฑ์เป็นข้อบังคับว่าเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องมาปฏิบัติ อย่างที่ผ่านมา ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ท่านจะต้องศึกษาใส่ใจ ในการที่จะค้นคว้าศึกษาไมยุติอิลลาฮ์วะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมาใครที่ เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์รอซูลน่ะเขาจะประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรองรับกับพวกเราไว้ อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรเราะฮีม